สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กระแตค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต้องเต้นไหมคะ
<laughs> ไม่ได้นัดกันก่อนด้วย เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างไง บางทีก็แบบเออเปิดแบบเดิมๆ เดี๋ยวก็จะเบื่อหน่ายกันไป วันนี้ถึงแม้เปิดเปิดไม่เหมือนเดิม แต่เนื้อหาเหมือนเดิมค่ะทุกคน AskMe ที่เราจะมาคุยกันก็จะแบบเอาหนึ่งประเด็นมาคุยกันแหละ ซึ่งหนึ่งประเด็นในดวงใจของพวกเราวันนี้ก็คือคำถามที่ว่าจัดพอร์ตกองทุนเองกับพอร์ตสำเร็จแบบไหนดีกว่ากัน ก่อนที่จะให้ปุ้นตอบตอนนี้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ เข้ามาในช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยก็ได้ว่าชอบแบบไหนชอบแบบจัดเอง หรือว่าแบบพอร์ตสำเร็จไปเลย เพราะอันนี้พี่ก็จะออกตัวก่อนเหมือนกันว่า ในฐานะที่พี่เป็นคนที่เติบโตมาจากสายขี้เกียจ พี่ก็จะเลือกพอร์ตสำเร็จนั่นเอง เห็นไหมแต่ละคนก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันออกไปนะ ดังนั้นถ้าปุ้นเจอคำถามนี้ ปุ้นจะตอบอย่างไรดี
จริงๆต้องบอกว่าเล่าให้ฟังก่อนว่าทั้งพอร์ตสำเร็จแล้วก็พอร์ตแบบ ดี ไอ วาย ไม่เรียกพอร์ต ดี ไอ วาย ก็คือพอร์ตทำเองอะ
จัดเองอืม
self จัดเอง มันเป็นพอร์ตที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ทั้งคู่
ถูก
ส่วนจะดีจะมากน้อยเนี่ย บางครั้งพอร์ตสำเร็จที่จัดแบบเอาไว้เสี่ยงๆเลยนะ เขาก็ทำผลตอบแทนได้ได้ดีนะ แบบแบบได้แบบสองหลักสามหลักสองหลักในเมืองไทยเห็นสามหลักในเมืองนอกก็มีให้เห็นในบางปี
ดู
แต่มันก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นได้ทุกปีนะ อันนี้ต้องบอกก่อน
ถูก
เอาเป็นว่าพอร์ตสำเร็จเนี่ย ก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูง พอร์ต ดี ไอ วาย เองก็มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้สูง นั่นหมายความว่าทั้งคู่เป็นเส้นทางที่นำพาเราไปถึงจุดเป้าหมาย สมมติเราอยากไปเชียงใหม่ อันนึงอาจจะขึ้นรถไฟจากกรุงเทพ อีกอันก็อาจจะขึ้นรถไฟจากสระบุรี
ไม่ไม่อันนึงขึ้นรถไฟอันนึงขับรถไปเอง
อ่า แล้วแต่ คือเส้นทางวิธีการมันไปถึงเชียงใหม่หมด คราวนี้แล้วการเดินทางแบบไหนที่เหมาะกับเรา ผมคิดว่าอันนี้ต่างหากที่สำคัญ คือแต่ละทางมีข้อจำกัดอยู่นะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ขอเริ่มด้วยการ ดี ไอ วาย ก่อน
โอเค
คือการ ดี ไอ วาย มันคือการทำ ทำเอง เราจะต้องเริ่มต้นตั้งแต่ศึกษาเส้นทาง เริ่มต้นตั้งแต่ตั้งไข่เองว่า
อืม
เฮ้ย โอเค เราจัดสัดส่วนกองทุนยังไง กองทุนคืออะไร กองทุนมีอะไรบ้าง เรื่องอะไรที่ต้องระวัง ปุ้นชอบใช้คำหนึ่งคือจริตของกองทุนแต่ละกองเป็นแบบไหน กองทุนมีจริตไม่เหมือนกัน การแกะจริตของแต่ละกองเนี่ย อันเนี้ยเราต้องแกะเอง อ่า นี่คือการทำเองแบบ do it yourself ดี ไอ วาย ไปเลย แล้วจัดพอร์ตเองสัดส่วนปึ้ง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 เอาอะไร แล้วแต่ข้อดีของมัน ข้อดีของมัน มันได้ตามใจเรา
ถูก
อยากไปจีนเนาะ เอาไปสิ อยากไปเวียดนาม ใครว่าอะไร
ไป
ถูกปะ มันไปได้หมด อยากจะไป
ตามใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันเงินเราลงเอง ทำเอง อันนี้คือได้ตามใจ ข้อข้อจำกัดของมันละกันคือหนึ่งกว่าเราจะเข้าใจโลกกองทุนรวมเอาแค่กองทุนก่อนก็พอไม่ต้องหุ้นรายตัวกว่าเราจะเข้าใจอย่างคำว่าจริตกองเนี้ยถ้ายังไม่เข้าใจอ่ะเราจะเลือกกองไม่ค่อยถูกนั่นคือข้อที่หนึ่งคือกว่าเราจะเข้าใจจริงๆบางครั้งต้องเจ็บก่อนโดนไปก่อนถึงจะรู้ว่าอ๋อ
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
มีค่าครูแพงเนี้ยเฮ้ยกองแบบนี้มันมันเสี่ยงจังเลยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือต้องต้องระมัดระวังเรื่องนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือถ้าเกิดเราเลือก
เออ
ดี ไอ วาย เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะจบลงด้วยการไม่ได้แบ่งสัดส่วนไม่ได้จำกัดว่าเอ้ยเราควรลงเวียดนามไม่เกินสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
นะอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่ได้ถูกคุมด้วยสัดส่วนแบบนี้เพราะเราไม่ได้มีระบบที่คุมตัวเองไงคือเราอยากซื้อเราก็กดอยากซื้อเราก็กดนั่นหมายความว่ามันจะถูก drive ด้วยอารมณ์หรือว่า emotion ค่อนข้างเยอะกระแสการตลาดเขาว่าอันนั้นดีเขาว่าอันนี้มาอันนี้มันมีโอกาสที่เราจะถูก drive แล้วลงทุนตาม emotion ที่มี อันนี้คือข้อจำกัดข้อที่สอง
อืม
ข้อจำกัดข้อสุดท้ายที่หนูเจอก็คือว่าระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้คุมซึ่งมันมันอาจจะเริ่มต้นมาจากข้อแรกๆนะคะถ้าเราไม่ได้คุมเอาไว้ให้ดีมันมักจะจบด้วยการมีกองทุนรวมเนี่ยเป็นร้อยกอง
โอ้โฮ
ใครว่าอะไรดีซื้อใครอันนี้เปิดใหม่ซื้ออันนี้เปิด
ฟังแล้วชอบจัง
ซื้อ
อันเนี้ยตัวพี่เลย <chuckles>
จบลงเนี่ยวันวันนี้มันเพิ่งมีลูกค้าโทรมาบอกว่าเออพี่ทำสรุปกองของพี่เองส่วนตัวนะคือไม่ได้แบบว่า วางพอร์ตผ่านเรานะ จบลงด้วยการมีกองทุนตอนนี้ร้อยสามกอง
พี่คือเปิดเป็นบลจหนึ่งได้เลยค่ะ
ก็แบบ เออเปลี่ยนใหม่ไหมคะ
<chuckles> รออ่า เอางี้พี่พี่เสริมประเด็นนี้ละกันนะคะที่จริงๆจะถือกองทุนหนึ่งร้อยกอง หรือจะสิบกอง หรือจะห้าสิบกอง พี่มองว่าสำหรับพี่นะ meaning มันอาจจะไม่ได้มีผลมากนัก ถ้ามันยังเป็นจำนวนกองที่คุณดูแลไหว แต่ด้วย เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นแบบทำเรื่องของการลงทุนตลอดเวลา คิดสภาพสิหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน กองในพอร์ตเรามีไปแล้วหนึ่งร้อยกอง แสดงว่าเราต้องมานั่งมอนิเตอร์กองหนึ่งกองเนี่ย สมมติเอาแค่ปีละครั้งนะ สามวันทำทีแล้วนะ คืออันนี้ยิ่งกว่าประชุมเป็น weekly อีกนะ มาแบบทุกๆแบบ
และที่สำคัญพี่มันมีโอกาสจะซ้ำกันด้วย
สองสามวันโอ้ ถูก
ในร้อยกองนั้นน่ะ
อืม
แต่มันแลกมาด้วยการที่เราได้ตามใจไง
ก็เนี่ยมันมันตามมันตามตามชื่อ ดี ไอ วาย ทำเอง เรียนรู้เอง บริหารเอง และรู้ข้อผิดพลาดตัวเอง
มันก็มีคนที่ทำได้นะคะจริงๆคำแนะนำสำหรับคนที่อยาก ดี ไอ วาย ก็คือเมื่อกี้ที่ข้อข้อจำกัดที่เมื่อกี้ปุ้นเล่าให้ฟังก็ไปวางแผนสัดส่วนซะอย่ากระจายกอง่เยอะคือคุมตัวเองถ้าคุมตัวเองได้นะมันก็จะช่วยให้เราลดความเสี่ยงได้แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาตัวกองทุนเยอะนิดนึง
ใช โอเค
ต้องอย่าลืมเรื่องยังไงเรื่องของการศึกษาหาความรู้เนี่ย
อืม เวลา
เวลามันเป็นตัวตัวล็อกอยู่แล้วอะว่าเราต้องใช้เวลากับเขาอะมันมันไม่มีทางลัดทางอื่น
โอเค
แต่ปัญหาอื่นๆอะมันแก้ได้ด้วยการวางแผนการลงทุนตั้งแต่ต้น
โอเค พี่เสริมนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าจากคนใกล้ตัว ซึ่งก็จะไม่ออกชื่อว่าเป็นของคุณกต คุณกตทำงานทางด้านสายนี้มา แล้วคุณกตก็รู้สึกว่าคุณกตก็ใกล้ชิดกับกองทุนต่างๆ แล้วคุณกตเองก็รู้สึกชื่นชอบในการออกกองทุนในแต่ละครั้งเวลาที่ได้ข้อมูลมาใหม่ๆ สิ่งที่คุณกตทำก็คือ คุณกตก็จะไปซื้อกองทุนนั้นๆ เพื่อจะได้รู้สึกว่าเออ นี่มันคือกองทุนที่เหมาะสมกับเรา แต่คุณกตทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เนื่องจากว่าทำงานทางด้านนี้ในทุกๆวัน จำนวนทุนของคุณกตก็เลยมากขึ้นเรื่อยๆ พอจำนวนกองทุนของคุณกตมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่คุณกตเจอหลังจากนั้นมาก็คือ เอ๊ะ เราก็มีความรู้ทางด้านนี้นะ แต่เราไม่มีเวลาแล้วสำหรับการบริหารจัดการกองที่เรามีอยู่ในพอร์ต ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ทำไมคุณกตเลยต้องเปลี่ยนวิธีจาก ดี ไอ วาย มาเป็นพอร์ตที่เขาเป็นโมเดลให้เลย นี่อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของคนใกล้ตัวค่ะทุกคน ที่ทำให้เราได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น จริงๆที่ยกตัวอย่างนี้มาเนี่ย เพราะแค่จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์ ดี ไอ วาย หรือว่าจะเป็นแบบ โอ้นี่สรุปเลยเหรอ ก็ได้เนาะ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวปุ้มค่อยพูดข้อดีข้อดีข้อเสียได้ไหม
ปุ้นขอเดี๋ยวปุ้นขอคุยใช่ปุ้นขอคุยเรื่องของการเป็นพอร์ตนิดนึง
เออ
คือพอลงลงเป็นพอร์ตอ่ะเมื่อกี้นี่คือแบบพพี่อันนี้ของพี่แต่คือเปลี่ยนจาก
ได้ได้ได้
ดีไอวาย
กตกต
อ๋อเหรอ
กตของกต
คุณกตไม่ทันแล้วพี่ คุณกตเนี่ยเปลี่ยนจาก ดี ไอ วาย มาเป็นเป็นพอร์ตเนาะ คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าโอเคแล้วการลงทุนเป็นเป็นพอร์ตเนี่ยมันมีทางเลือกอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่าเคสคุณกตเนี่ยมันจะมีบางอันที่เราเป็นพอร์ตไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นกองภาษี
อ่า ถูกค่ะ
ยังไงกองภาษีมันไม่ได้มีพอร์ตที่เขาจัดเอาไว้ on shelf สำเร็จรูปเพราะว่ามันติดเรื่องเงื่อนไขภาษีในบางเรื่องที่ต้องระมัดระวังในการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยได้อย่างมากก็คือจิ้มลงเป็นกองกองก็คุมจำนวนกองอย่าให้เยอะไปอันนี้ก็โอเคแล้วนะคะก็ต้องข้อจำกัดนิดนึงในส่วนของกองภาษี ถ้าไม่ใช่กองทุนภาษีล่ะ กองทุนทั่วๆไปวางเป็นพอร์ตเราจะต้องรู้อะไรหรือว่าข้อจำกัดข้อดีมันคืออะไรข้อข้อจำกัดของมันก็คือข้อดีของตัว ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ข้อดีคือเลือกเองได้ตามใจข้อจำกัดของเขาคือมันเลือกเองได้ไม่ได้ตามใจ
ถูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าพอร์ตเขาวางมาแล้วว่าเป็นสหรัฐสามสิบจีนสามสิบเราบอกว่าเอาเป็นสหรัฐสี่สิบแล้วจีนยี่สิบได้ไหม
ไม่ได
มันก็จะแบบ
้
ไม่ได้ก็ portfolio มันกำหนดมาด้วย ratio แบบนี้
ถูก ใช่
งั้นก็ เอ่อต้องต้องเข้าใจข้อจำกัดของการลงทุนเป็นพอร์ตแต่ว่าข้อดีของมันก็อาจจะด้วยที่ว่ามีความเสี่ยงให้เลือกหลากหลายบางพอร์ตก็คือเหมาะกับคนเสี่ยงต่ำบางพอร์ตก็เหมาะกับคนเสี่ยงสูงหน่อยเงี้ยแล้วก็มันช่วยเรื่องของการลดระยะเวลาในการศึกษาข้อมูลกองทุนไปได้เยอะคือเริ่มต้นลงทุนฝากชีวิตไว้กับมืออาชีพได้เลยประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายอ่ะปุ้นก็ยังคงบอกว่าการลงทุนเนี่ยใช้เงินเราใช่ไหมคะเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าแล้วจริตของพอร์ตเนี่ย
ถูก
คือเขาไปไปลงอะไรเขาปรับพอร์ตตามโมเดลแบบไหน
อืม ปรับแบบไหน
กฎที่เขาใช้
อืม
research paper เขาใช้หน้าตาอะไรยังไง อันเนี้ยมันจำเป็นต้องรู้อยู่ดี เพียงแต่ว่าใช้เวลาในการศึกษาน้อยกว่าการศึกษาข้อมูลกองทุนเป็นกองๆอ่ะ เยอะมาก
อืมโอเค
อืม
พี่สรุปอย่างนี้ให้ฟังก่อนนิดนึงกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบ ดี ไอ วาย หรือแบบพอร์ตที่เขาเป็นโมเดลมาให้ ทั้งสองวิธีสิ่งที่ควรจะต้องมีเหมือนเหมือนกันคือต้องเข้าใจก่อนลงทุน แต่จะใช้เวลามากน้อยอะไรยังไงก็แตกต่างกันไปในแต่ละคนเนาะในแต่ละพอร์ตที่เลือกเข้าไปดูแลด้วย กับอีกสิ่งหนึ่งพี่ว่าที่มันต้องมีเหมือนเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ วาย หรือว่าจะเป็นเรื่องของกองทุน portfolio อะไรอย่างเงี้ยนักลงทุนทุกคนโชคดีค่ะสำหรับการลงทุนในตอนนี้นะ เพราะคุณมีทางเลือกให้เลือกลงทุนได้เยอะมาก ดังนั้นจะเลือกแบบไหนก็ข้อจำกัดที่ปุ้นบอกไป มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลจริงๆ ข้อดีข้อเสียมันแต่ละแบบก็เนอะ
ใช่ปุ้นฝากไว้นิดนึงค่ะ บางทีอย่าง เอ่อ พอเมื่อกี้เรามี ดี ไอ วาย เนาะ แล้วก็มีแบบเป็นพอร์ตใช่ไหมคะ มันจะมีตรงกลางอยู่นิดนึง คนที่อยาก ดี ไอ วาย แล้วอยาก เลือกว่าเราอยาก ดี ไอ วาย นะ ไม่ได้อยากลงเป็นพอร์ต ปุ้นแนะนำนะ แล้วถ้าเกิดมีแบบมี volume ประมาณนึง หาที่ปรึกษาการเงิน
อืม
เพราะว่าเราลงทุนเหมือนเดิม แต่ว่าเราได้คนที่เขาวันๆนั่งดูกองทุนน่ะ
ช่วย
มาช่วยเราในการให้คำแนะนำตัวกอง เหมือน เหมือนเราใช้เวลาเขาในการลดเวลาเราในการศึกษาหาข้อมูลตัวกองทุนน่ะ คือเราแค่ถามว่า
อืม
เฮ้ย กองนี้เป็นยังไง กองนั้นโอเคไหม อะไร เขาอาจจะไม่ได้รู้ทุกกอง แต่อย่างน้อยเขาหาข้อมูลได้ไวกว่าเราแน่นอน
เราไปหาเอง
อืม
<chuckles>
อันนี้คือคนที่อยากดี
เออ
ไอ วาย แล้วอยู่ตรง แล้วแบบอยากจะขยับมาตรงกลาง เพราะว่าการใช้ที่ปรึกษาการเงินน่ะ ลูกค้าไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะคะ คือลูกค้าเสียค่าธรรมเนียมยังไง ก็ยังคงเสียเหมือนเดิม แต่ว่าค่าธรรมเนียมถูกแบ่งมาที่ที่ปรึกษาการเงิน
จากบลจ
อีกชั้นหนึ่ง ใช่ จากบลจ.
ใช่
แบ่งมาให้ในการให้คำแนะนำลูกค้า ผมคิดว่าการดูแลแบบนี้ลูกค้าวิน เพราะว่าลูกค้าไม่ได้อะไร ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติม แต่ว่าได้ service เพิ่ม
อืม
อันนี้นะ อีกอันนึงคือเป็นสายไฮบริด คืออันนี้ต้องบอกว่าตัวปุ้นเองอ่ะ ปุ้นหาที่ปรึกษาการเงินไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเป็นที่ปรึกษาการเงิน
ปุ้นเป็นให้ตัวเองก็ไม่ได้ <chuckles>
เข้าใจไหมพี่ หนูหา หนูไม่ได้มีอีกคนนึงมา advice เราแล้ว เพราะฉะนั้นการเงินของปุ้นเองตัวเองอ่ะ ปุ้นก็ต้องดูแลตัวเองไง เห็นไหม
อื
เราก็คือเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ม
เราก็ไม่ได้ใช้บริการอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอ่ะเป็นนักลงทุนสายไฮบริด คำว่าไฮบริดหมายความว่ามันจะมีเงินก้อนหนึ่งที่ปุ้นให้ system ทำงาน ก็เลือกลงเป็นพอร์ตที่เรารู้สึกว่าเราชอบ อาจจะหนึ่งหรือสองพอร์ต พอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตกองทุนปกติ อีกพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตแบบลงทุนตามเป้าหมายสมมุตินะคะ แล้วก็กองภาษีอ่ะสามพอร์ตเต็มที่ นี่คือสามพอร์ตที่เรามี แล้วเราก็แบ่งเงินในแต่ละเดือนว่าเราจะใส่แบบกองทุนที่เป็นพอร์ตเท่าไหร่ เราจะ ดี ไอ วาย เท่าไหร่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอาจจะมีเนี่ยคล้ายๆ คุ้นๆแม้ลักษณะอย่างเนี้ย จริงๆมันคือการจัดแบบ core satellite
อ่าใช่
เพิ่งใช้ พอร์ตสำเร็จเป็น core port แล้วเราใช้ ดี ไอ วาย เป็น satellite port
เป็น satellite
หรือว่าเป็น เอส เอส เอฟ เนี่ยเป็น satellite port เนี่ยก็คือนี่คือ strategy แบบ core satellite เหมือนกันระดับหนึ่งนี่คือ hybrid คือเราใช้ทั้งคู่ แต่เราไม่ได้ใช้แบบสเปะสปะ คือเราใช้แบบมีกลยุทธ์ว่าเอ้ยเราแบ่งเงินเท่าไหร่ ตรงนี้คุมเงินไว้ไม่เกินเท่าไหร่อย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นอีกสายหนึ่งได้เหมือนกัน แต่แนะนำว่าคนจะมาสายเนี้ย อย่างน้อยๆ คือต้องเข้าใจที่ตัวกองทุนประมาณหนึ่งเลย คือต้องอ่านจริตกองถูกว่ากองเนี้ยมันจะไปวางอยู่ในชั้นไหนของเรา จะไปพอร์ตไหนของเรา อืม
แล้วมันต้องใช้จริตในการดูแลการลงทุนค่อนข้างเยอะด้วยนะ เพราะมันก็ต้องมีทั้งแบบดูทั้ง core port ที่อาจจะดูเป็นแบบภาพรวมเป็น macro วิเคราะห์แบบลึกๆ เพื่อจะได้เห็นการเติบโตหวังการเติบโตระยะระยะยาวได้ กับอีกพอร์ตที่เป็น satellite ที่จะต้องอาศัยแบบโมเมนตัมในแต่ละตอนตอนนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลในการปรับพอร์ตด้วย ก็อาจจะต้องแบบผสมผสานกันไปเนาะ แต่จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็น ดี ไอ วาย หรือว่าจะเป็นพอร์ตก็ตามนะ ถ้าวันนี้คุณเริ่มลงทุนเราสองคนดีใจด้วยอยู่แล้วค่ะแล้วก็หวังว่าการฟัง อี พี วันนี้จะทำให้แบบเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดใครเนี่ยเคยอาจจะมีปัญหาเหมือนแต่มาก่อนแล้วคุณกต แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเออก็เลยเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย ส่งกันมาบอกหน่อยนะ อยากอยากฟังเหมือนกัน เพราะว่าก็มีแอบมีความเชื่อของตัวเองลึกๆว่านักลงทุนสมัยเนี้ยรุ่นใหม่อะค่ะ เขาค่อนข้างมีแนวคิดที่ดี แล้วก็น่าจะประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าด้วย ก็เลยอยากจะฟังเหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรประสบการณ์ยังไงที่มันแตกต่างกันออกมาบ้างเนาะ จะได้แบบไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของคุณกตอย่างเดียว อยากฟังของคุณคปอก็ได้นะคะ คุณคปอเดี๋ยววันหลังให้คุณคปอมา
มีเหมือนกันค่ะ
<laughs>
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน
ใช่เราก็อยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆด้วย
ว่าหลังมีค่ะ
สรุปของ อี พี นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ไปเลือกกันเองค่ะ <laughs> สั้นไปไหม
เออว่า
ไม่ใช่
มันไม่มีอะไรที่เป็นสูตรสำเร็จว่าเหมาะกับใครทุกคนอะไรเงี้ยไม่มีสุดท้ายเราทุกสินค้าการเงินมันมีข้อดีข้อเสียข้อจำกัดทั้งนั้นเราอ่ะคนที่คนเลือกใช้อ่ะต้องเลือกใช้ตามข้อจำกัดนั้นๆว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าละกันค่ะ
ถูก ซึ่งถ้าเกิดอยากรู้ว่าข้อจำกัดมีอะไรบ้าง ให้เลือกฟังในตอนที่คุณพูดแล้วกันนะคะ <laughs> อันนี้จะแสดงเห็นชัดเจน โอเค วันนี้พอละ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า อี พี นี้มีเยอะเรื่อง เดี๋ยวจะงงกันไปเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หากใครอยากให้คำถามของคุณได้รับการตอบแบบ AskMee สามารถส่งคำถามของคุณมาได้ที่
ลองดูที่ description ด้านล่างนะคะ จะมีช่องทางในการส่งคำถามไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลหรือว่า inbox ผ่าน Facebook รวมถึงสามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เหมือนกันค่ะ และคำถามของทุกคนนะคะ ก็จะสามารถนำมาถูกตอบในคลิปแบบนี้นั่นเองค่ะ
แล้วเจอกันค่ะ